มาแล้วมาแล้วพี่งวนมาแล้วจ้า พี่งวนชวนกินวันนี้นะฮะ กล้วยแขกของเราโอ้โอ้โอ้ โอ้โห นี่คือกล้วยแขกแจกยิ้ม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 โอ้โห ขายดีไม่ดีอร่อยไม่อร่อยดูจากด้านหลังสิครับเป็นยังไงครับคนมาต่อคิวตั้งแต่ตีสามเลยนะครับนี่แต่ว่าขอบอกนิดนึงนะครับว่ากล้วยร้านนี้นะครับเป็นกล้วยปลอดสารพิษแล้วก็เป็นกล้วยออร์แกนิกด้วยดังนั้นเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี happy ทั้งครอบครัว
สุดยอดเลยอ่ะพี่งวนนี่เขามืออาชีพมากๆเลยนะคะ คุณผมว่าไหม
นี่ผมว่างานนี้เนี่ยร้านเพื่อนคุณไม่เจ๊งแล้วแหละ
อิจฉาว่ะ เนี่ยมาถึงก็กินกินกินพูดพูดพูดแล้วก็รับเงิน
เออจริง
ป่าเนี่ยเขาเรียกว่าอิทธิพลในโลกโซเชียลใครๆก็สามารถสร้างตัวตนจนกลายเป็นสื่อเองได้
แต่ก็มีทั้งสื่อดีแล้วก็สื่อไม่ดีนะคะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ นี่ เสร็จแล้วเหรอคะทำไมเร็วจังอ่ะ
อืมก็ประมาณนี้แหละครับ <coughs> พูดมากเจ็บคองั้นค่ารีวิวพี่รับเลยไหมครับ
อ๋อได้ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปร้าน
จะไม่คุยกับคนขาย
โอ้ยนี่ชักจะอิจฉาเขาเหมือนที่ป๋าบอกแล้วว่ามาถึงกินกินกินพูดพูดพูดแป๊บเดียวรับเงินไปแล้วอ่ะเราไปฝึกเป็นยูทูบเบอร์แม่ลูกกันไหม โอ้จะได้ได้เงินเนอะ
นี่มันก็ นิดเดียวไปหรือเปล่าคะ
แต่เขาการันตีไว้แล้วแหละยังไงมันต้องได้ยอดวิวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่งวนมาแล้วจ้า พี่งวนชวนกินวันนี้นะฮะ
โอ้โห ยอดวิวเป็นหลักแสนแล้วอะเพิ่งโพสต์ไปเองอะ
เฮ้ย
ใบบัวบอกแล้วค่ะว่าคนติดตามเขาเยอะ
สุดยอดไปเลยใบบัวนี่ดีนะเนี่ยที่ได้ใบบัวแนะนำในง้วนให้เราอะ
อืม งั้นขอเปลี่ยนจากคำชมเนี่ยเป็นเลี้ยงข้าวสักมือได้ไหมคะคุณป๋อ
ไม่ได้
แม่อะ วัยรุ่นสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คอมเมนต์นี่เป็นพันๆเลยนะแล้วก็พูดบอกว่าอร่อยจริงๆเหมือนที่เฮงวนรีวิวไว้เป๊ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าคนพวกนี้ไปกินของคุณปิ๊ดปี้มาแล้วทุกคน
เอา
ใช่ไง
เฮ้ยเฮ้ยมันเพิ่งผ่านไปแค่วันเดียวเองนะ
อืม ก็จริงอย่างที่พี่ๆพูดนะคะ
อืม
ผมว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งครับแค่ยอดวิวพุ่งสูงขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ
จริงค่ะคุณป๋อ
สุดยอดไปเลยพี่บัว ดูยอดไลค์ก็สูงนะเนี่ย
เออมันมันมันเร็วขนาดนั้นเลย
คนเขาดู
มันเร็วไปไหม
จริงๆ
เอางี้ดีไหมคุณ ถ้าคุณสงสัยเรื่องยอดวิวพุ่งเกินจริงเนี่ย คุณก็ลองโทรไปถามเพื่อนคุณดูสิ ว่ายอดขายเนี่ยพุ่งตามยอดวิวยอดเมนต์หรือเปล่า
อืม ก็ดีเหมือนกัน ฮัลโหลปิดปี้ ยอดขายร้านกล้วยแขกของแกเป็นไงบ้าง ฮะ จริงเหรอ เออเออโอเค โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะ
เป็นไง ยอดขายพุ่งเลยสิใช่ไหม
พุ่งอะไรล่ะ ยังน้อยเหมือนเดิมมาสิ
อ้าว แล้ว ในคอมเมนต์ที่บอกว่าไปชิมแล้วอร่อยกันเป็นแสนเลยนะคุณ
ไปชิมทิปละสิไม่ว่า
นี่ คุณจะบอกว่าเขาไม่ได้ไปชิมกันจริงๆเหรอ
ก็ใช่ไง ฉันว่าในง้วนอะไรเนี่ย ต้องปั่นยอดวิวตัวเองแน่ๆเลย
เหรอ บ้า เฮ้ย ไอ้ง้วน เจ้าเล่ห์
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะไปไหน
เอ้าก็ไปเอาเงินของเราคืนนะสิ
ฉันว่าไม่ทันแล้วแหละ ช่างเหอะ ถือซะว่าเป็นบทเรียนของเราก็แล้วกัน
เอาแล้วครับผมคราวนี้เราก็มาพบกับกล้วยแขกนะครับผมจากคุณปิ๊ดปี้นะครับ
ค่ะ ร้านกล้วยแขกแจกยิ้มของปิ๊ปปี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้กล้วยน้ำว้าออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมีตกค้าง
อืม
ไม่มียาฆ่าแมลง เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีที่สำคัญเนี่ยทอดกรอบแบบไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ
ว้าวแล้วราคานี่ยังไงครับ
อุ้ยราคาไม่แรงค่ะ ถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพก็คือเลิศมาก
อืมแล้วติดต่อได้ไงครับ
ก็ติดต่อมาที่ปิ๊ปปี้โดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ค่ะ
เออเยี่ยมเยี่ยม
แล้วสำหรับครัวคุณหอยเนี่ยบอกเลยว่าราคาพิเศษค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยมากจริง
นี่ทั้งหมดดูนี่นะเสียดายเงินที่ไปจ้างไอ้ง้วนจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย
เออ ใบบัวต้องขอโทษคุณนิวคุณป๋อนะคะ ที่แนะนำไอ้นั่นนะคะมารีวิวกล้วยแขกอะ ถ้าใบบัวรู้ก่อนเนี่ยก็คงจะไม่แนะนำให้พวกคุณหรอกค่ะ
ช่างเถอะใบบัว ฉันรู้นะว่าเธอตั้งใจอยากจะให้งานออกมาดีอะ แต่ว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะก่อนที่จะเลือกใครมาทำงานด้วย
กรรมตามทันจริง ๆ เลย ผมเองก็ตั้งใจไปหลอกคนดูเรื่องไปต่อคิวซื้อกล้วยแขกตั้งแต่เช้ามืดอ่ะ ดันมาโดนไอ้ง้วนชวนกินอะไรเนี่ย หลอกเอาเงินค่ารีวิวไปซะงั้นอ่ะ เจ็บใจจริง ๆ เว้ย
คราวหน้าก็ช่วยทำสื่อที่จริงใจสิ อย่าหลอกคนดูอีก
โอ้แล้วอย่างนี้เราจะแจ้งตำรวจมาจับในง้วนฐานที่สร้างยอดวิวยอดไลค์ปลอมมาหลอกพวกเราได้ไหมคะคุณนิว
ไม่ได้ค่ะป้าเพราะตอนนี้การเพิ่มยอดไลค์ยอดวิวเนี่ยมันยังไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
อ้าว แต่ป้าเชื่อนะคะ ว่าในง้วนเนี่ยมันจะต้องโดนกรรมตามทันแน่ๆค่ะ เพราะว่ามันมาสร้างยอดวิวยอดไลค์ปลอมหลอกพวกเรา แล้วมันก็ยังสร้างคอมเมนต์หรือว่าไอ้พวกความคิดเห็นอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงเลยอะค่ะ เพื่อมาหลอกเงินลูกค้าอย่างเงี้ยมันแย่มากๆเลยอะค่ะ
ใช่ จริงด้วย
นี่ก็อีกคนนึงประสงค์เขากำลังซีเรียสกันอยู่ไม่เห็นหรือยังไง
คือ สื่อสมัยนี้มันแย่จริงเลยนะ
โอ้
คิดดูขนาดเราเป็นคนทำสื่อด้วยกันมันยังหลอกเราอะ
เนาะ
แล้วชาวบ้านที่แบบว่าไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเงี้ย ก็ต้องตกเป็นเหยื่อไอ้พวกทำสื่อที่มันแย่ๆแบบนี้
จริง
ไม่รอด
ก็เพราะแบบนี้สิคะ พวกเราถึงต้องทำสื่อที่ดีแล้วก็น่าเชื่อถือให้กับผู้ชม แล้วก็ช่วยกันสอดส่องนะว่าสื่อไหนที่ไม่ดีเนี่ยแล้วก็ร่วมกันแจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบรู้เราจะได้กำจัดสื่อที่ไม่ดีเนี่ยให้หมดไป เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ดีมากค่ะ
แหม ดูในง้วนสิครับทำไปได้ เพียงแค่เขาเนี่ยต้องการให้พวกเราเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยมียอดผู้ชมเยอะ ยอมไปจ้างหน้าม้ามาปั่นยอดรับชมนะครับเพื่อหลอกให้เราหลงเชื่อเออต่อไปนี้เนี่ยเราจะมาเชื่อยอดไลค์ยอดวิวยอดผู้ติดตามอะไรพวกนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ามันสามารถจัดฉากกันได้เพราะฉะนั้นผู้รับสื่อต้องมีสติวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็ตรวจสอบอย่างรอบคอบก่อนที่จะเชื่อข้อมูลที่มาจากบุคคลกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
การใช้ผู้ทรงอิทธิพลออนไลน์หรือว่า online influencer นะคะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การสื่อสารการตลาดที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน เพราะว่าเพิ่มเรื่องของการเข้าถึงสร้างการรับรู้และก็การบอกต่อได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้ส่งอิทธิพลออนไลน์ที่ยังมีผู้ชมหรือผู้ติดตามจำนวนไม่มากนะคะ เช่นระดับนาโนหรือว่าระดับไมโคร จะยิ่งทำให้ผู้รับสารเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเพื่อน เพื่อนคุยกับเพื่อน สร้างความมีปฏิสัมพันธ์อย่างมีส่วนร่วมหรือว่า engagement ได้มากเลยทีเดียวค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะคะ เราจะต้องรู้เท่าทันว่าการใช้คนรีวิวหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การสื่อสารการตลาด แม้ว่าจะมียอดไลค์หรือว่ายอดฟอลจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าของที่เขาขายหรือว่าบริการที่เขามอบให้เรานั้นมีคุณภาพอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ไม่เสมอไป ดังนั้นเราก็จะต้องรู้เท่าทันนะคะ แล้วก็ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับเป้าหมายในการที่นักรีวิวหรือว่าออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ย รีวิวให้กับเรานะคะว่าเป้าหมายเขาคืออะไร ซึ่งเป้าหมายหลักๆก็คือต้องการที่จะเร้าความต้องการในการบริโภค ในการซื้อในการใช้สินค้าและบริการนะคะ โดยนักรีวิวหรือว่าออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นก็จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปของค่าจ้าง หรือว่าผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆนะคะ คราวนี้ในส่วนของเราเองที่เป็นผู้บริโภคนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากการรีวิวได้ค่ะ โดยที่เราจะต้องมองหรือว่าจะต้องค้นหารีวิวนะคะ ที่แตกต่างหลากหลายหลายๆมุมมองเพื่อเปรียบเทียบแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นนะคะ รวมถึงสุดท้ายตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า ในฐานะคนรีวิวนะคะ เราก็จะต้องมีการตรวจสอบสินค้าให้แน่ใจว่าสินค้าที่เรารีวิวนั้นได้มาตรฐานหรือไม่ ถ้าเป็นอาหาร อาหารเสริม ยาต่างๆเนี่ย เขาได้มาตรฐานจากอย.หรือเปล่านะคะ รวมถึงคำที่เราใช้ในการโฆษณาในการรีวิวนั้นมีความเกินจริงไหม หรือว่าเป็นเท็จหรือเปล่านะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันผิดกฎหมายด้วยนะคะ ถ้าเราโฆษณาเกินจริง หรือว่าโฆษณาเป็นเท็จนะคะคราวนี้ในส่วนของนักรีวิวเองเนี่ย นอกจากที่จะต้องศึกษากฎหมายแล้ว เราอาจจะต้องนึกถึงจริยธรรมนะคะ ที่จริยธรรมในการสื่อสาร แล้วก็ความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขายของได้ด้วย แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกๆคนขึ้นไปได้ด้วยพร้อมๆกันนะคะ สำหรับพวกเรานะคะ ในฐานะเป็นผู้บริโภค ถ้าเราเจอหรือว่าพบเห็นนะคะ เรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบนะคะ ในการซื้อสินค้าหรือว่าเอ๊ะคำโฆษณานี้มันเกินจริงเหลือเกิน เราอาจจะสามารถร้องเรียนได้ในฐานะผู้บริโภคที่รู้เท่าทันนะคะ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น โทร หนึ่งห้าห้าหก นะคะ ที่สำนักงานอาหารและยาในกรณีที่มีโฆษณาผ่านสื่อทุกๆประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุออนไลน์ เป็นสินค้าพวกอาหาร ยา ผลิตภัณฑ์สุขภาพ แล้วก็เครื่องสำอาง หรือโทร หนึ่งหนึ่งหกหก นะคะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ในกรณีที่เป็นสินค้าอุปโภคและบริโภคทั่วๆไป หรือโทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ กสทช ในกรณีที่เราพบการหลอกลวงหรือว่าการโฆษณาเกินจริงนะคะ ในทีวีและก็วิทยุค่ะ
คนดูเขาเยอะจริงเหรอ
จริงค่ะ หนูนี่ดูเกือบทุกคลิปเลยค่ะ
แล้วมันจะเอากล้วยที่ไหนมาทอดอ่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่หงวนมาแล้วอืม
พี่งวนหรือเปล่า
ง้วน ง้วน
พี่งวนพี่งวน
พี่งวน
อ่า ปิดปีปิดเปิดปิดปิดปีปิด ปิดปิด
สวนสนามเหรอ
แต่ม้านี่
ปิดปี
ได้ค่ะ
ได้ไหมจ๊ะ
เหนียวมาก
Amarin ทีวี.